สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้วันที่ 11 มกราคม 2568 เนาะแม่น้องคำแพงมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องเพื่อที่จะมานำเสนอ แนวทางฮานอยรวมของพี่พหัสเซียนเชียงใหม่เซียนโคราชเซียนอุดร ของแม่ริ้วพารวยแล้วก็ของอาจารย์ไสวอยู่ในคลิปนี้จะมี 6 สำนักด้วยกันนะคะ ฝาก FC ทั้งช่องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องคำแพงแน่คนละ 3 แชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทุกเซียนทุกอาจารย์นะคะ ตัวเลขทุกตัวที่แม่น้องคำแพง เอามานำเสนอให้กับ FC ทางช่องก็ให้เพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเด้อจ้าเนาะทุกๆตัวเลขทุกๆแนวทาง ก็ให้ FC ทั้งช่องพิจารณาเพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ อย่าลืมค่ะ ขอกำลังใจคนละ 3 แชร์ คนละไลค์ให้ด้วยนะคะเนาะอ่ะไปเบิงตัวเลขแนวทางนำกันนะคะ FC เพราะว่าแม่น้องคำแพงกาบ่อยากเว้าหลายยายห่างเนาะคันจะเอาแต่ตัวเลขคือเก่ามาลงให้กะยานนะคะ FC ก็ให้ระมัดระวังกันเนาะค่ะปากก็จืดประสันบ่ได้ทาลิปทาแป้งหยัง ตื่นมากก็หนาวหนาวค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันแน่เด้อค่ะเนาะอย่าลืมรักษาสุขภาพกันแน่นะคะ เพราะว่าอากาศเย็นหนาวมีลมนะคะเนาะระวังเป็นไข้หวัดไข้ไอนะคะเนาะอ่ะฝากด้วย เพิ่งเปิดช่องได้ 2 วัน เมื่อวานนี้ได้ลงคลิปไปแค่คลิปเดียวนะคะ เห็น Gmail ตีเขาก็เลยงดลงคลิปก่อน <laughs> ลงได้แค่คลิปเดียวเมื่อวานนี้เนาะมื้อนี้ก็มาลุ้นกันใหม่นะคะ FC ขอกำลังใจให้แม่น้องคำแพงคือเก่าแน่เนาะค่ะกะเฮ็ดหยังหลายบ่ได้ช่วงนี้เบาๆก่อนเนาะค่ะ อ่ะมาเบิงผลฮานอยเมื่อวานนี้เนาะฮานอยพิเศษข้างบนออก 826 ข้างล่างออก 43 ส่วนฮานอยปกติข้างบนออก 793 ข้างล่างออก 83 แล้วก็ผลของฮานอย VIP ข้างบนออก 455 แล้วก็ข้างล่างออก 21 นะคะ เมื่อวานของเซียนเชียงใหม่แม่น้องคำแพงก็บ่ได้ลงคลิปให้เนาะแต่ว่าลงในกลุ่มผู้ใดขอมาก็ส่งให้อยู่เนาะค่ะก็อาจจะส่งช้าแน่เร็วแน่เนาะบางคนก็ทันแน่บ่ทันแน่นะคะก็ของเซียนเชียงใหม่เข้า2ฮานอยนะคะ มา 3 4 เลขออก 4 3 ข้างล่างนอยพิเศษ 1ฮานอย แล้วก็มาฮานอยปกติ 39 93 ข้างบน แล้วก็ 38 เลขออก 83 ข้างล่างฮานอยปกติเด้งบนล่างนะคะ ของเซียนเชียงใหม่เมื่อวานนี้เนาะของเซียนโคราชวิ่งลูดให้เด่น 2 กับ 6 มาด้วยกันนะคะ 2 6 มาข้างบนฮานอยพิเศษกอดคอกันมา 1 ฮานอย ส่วนตัวจับคู่เข้าอยู่ตัวเน้นนะคะ ให้ 2 1 เลขออก 2 1 ข้างล่างฮานอย VIP 1 ฮานอยนะคะ แล้วก็ของเซียนอุดรวิ่งรูดเด่นที่ 3 รอง 8 3 มา 8 มานะคะ จับคู่ให้เข้าที่ 38 ตรงตัวกลับนะคะ เลขออกตัวกลับเนาะ ของฮานอยปกติ 1 ฮานอยนั่นเองเนาะ แล้วก็มาที่ค่ะ 34 เลขออก 43 เนาะค่ะ 2 ฮานอยกับนอยพิเศษเนาะ นี่ค่ะ ลืมเบิ่งค่ะ เลขเข้าตัวเน้นทั้งสองฮานอยเลยเนาะ พิเศษปกตินะคะ ออกตัวกลับทั้งสองฮานอย ล่างทั้งสองฮานอยเลยเนาะ ของเซียนอุดรค่ะ ส่วนของพี่พหัสวิ่งรูดเด่นที่ 2 กับ 3 2 มา 3 มา จับคู่ให้เข้า 2 ฮานอย มา 34 เลขออก 43 ข้างล่างนอยพิเศษ 1 ฮานอย แล้วก็มาชุดเน้น 21 ตรงๆ ข้างล่างนอย VIP นั่นเองค่ะ แม่ริ้วพารวย 5 กับ 9 5 มา 55 นอย VIP เนาะ จับคู่บ่เข้า 5 ค่ะ 9 มาตัวเน้น 93 ตรงๆ ข้างบนฮานอยปกตินะคะ ของแม่ริ้ว ส่วนของอาจารย์ไสววิ่งรูดเด่น 9 ตัวเดียว 9 มาฮานอยปกติ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้านะคะ อ่ะ เฮามาเอาตัวเลขแนวทางของมื้อนี้กันเลยเนาะ ของอาจารย์ไสวฮานอยรวมวิ่งรูดเด่นที่ 9 เม็ดเดียว จับคู่ 19 29 39 49 และ 89 นะคะ ของอาจารย์ไสววันนี้ก็วิ่ง 9 เหมือนเดิมนะคะ 3 ฮานอยเนาะ พิเศษปกติและ VIP วิ่ง 9 เหมือนเดิมค่ะ เมื่อวานนี้วิ่งรูดมาอยู่ 1 ฮานอย แต่ว่าจับคู่บ่เข้า วันนี้ให้วิ่งรูดเด่น 9 เหมือนเดิมค่ะ จับคู่ที่ 9 1 19 29 39 49 และ 89 นะคะ เฮามาต่อที่ของแม่ริ้วพารวยนะคะ ส่วนแม่ริ้วพารวยวิ่งรูดเด่นที่ 9 กับ 0 บนล่าง ชุด 3 ตัวบน 709 269 851 2 ตัวบนล่างเน้นวงกลมให้ที่ 69 39 51 80 แล้วก็ 90 ส่วนชุดรอง 93 59 41 และ 01 นะคะ ส่วนเมื่อวานเนาะ วิ่งรูดเด่น 5 กับ 9 มาทั้งสองตัว แม่จับคู่ให้เข้าอยู่ 1 ฮานอยเนาะ ให้มา 93 เลขออก 93 ข้างบนของฮานอยปกติเข้าตรงๆ 1 ฮานอย สำหรับวันนี้แม่ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 9 กับ 0 ชุด 3 ตัวบน 709 269 851 ชุด 2 ตัวบนล่างเน้นวงกลมที่ 69 30 51 80 90 ชุดรอง 93 59 41 และ 01 นั่นเองนะคะ ได้สองสำนักแล้วก็แคปหน้าจอเอาเลยนะคะ โอเคเนาะไปต่อค่ะ ของเซียนโคราชวิ่งลูดเด่นที่ 9 รอง 5 ค่ะวันนี้ ชุดเน้น 2 ตัวบนล่าง 90 91 96 ชุดรอง 50 51 และ 56 นะคะ ของเซียนโคราชวันนี้ ส่วนเมื่อวานเนาะเซียนโคราชให้วิ่งลูดมา ทั้ง 2 ตัวนะคะ 6 มา 2 มากอดคอกันมา 1 ฮานอยเนาะ2 6 มาบนนอยของฮานอยพิเศษนะคะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บอมี 26 เนาะค่ะ แล้วก็แต่ว่าจับคู่ให้เข้าอยู่ 1 ฮานอยชุดเน้น 2 1 ตรงๆ ข้างล่างฮานอย VIP ส่วนวันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นที่ 9 รอง 5 จับคู่ชุดเน้นก็คือ 90 91 96 ส่วนชุดรอง 50 51 และ 56 นั่นเองเนาะ มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เซียนเชียงใหม่วิ่งลูดบนล่างเด่น 3 เม็ดเดียวค่ะ ชุด 2 ตัวก็จะมี 32 31 30 และ 38 วันนี้วงกลมให้ที่ 31 เม็ดเดียวนะคะ ของเซียนเชียงใหม่วันนี้ ส่วนเมื่อวานเนาะเซียนเชียงใหม่ก็วิ่งลูดเด่น 3 ตัวเดียวค่ะ 3 มา 2 ฮานอยเด้งบนล่างนะคะนอยปกติ นอยพิเศษมาบนมาล่างเหมือนกันเนาะ ออกตัวกลับทุกฮานอยเลย สำหรับวันนี้ก็ยังให้วิ่งลูดเด่น 3 เหมือนเดิมนะคะ บนล่าง 3 ฮานอยก็คือจับคู่มี 32 31 30 แล้วก็ 38 ส่วนตัวเน้นก็คือ 31 นั่นเองเนาะ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเอาของเซียนโคราชและเซียนเชียงใหม่นะคะ โอเคค่ะ ไปต่อที่ของ เซียนอุดร วันนี้ค่ะ ให้วิ่งลูดเด่นที่ 8 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 2 ตัวบนล่าง 8 3 8 7 ชุดรอง 93 กับ 97 นะคะ ของเซียนอุดรวันนี้ ส่วนงวดที่ผ่านมาวิ่งลูดเด่นที่ 3 รอง 8 มาทั้ง 2 ตัวจับคู่มา 2 ฮานอยเนาะ3 4 เลขออก 4 3 ล่างฮานอย พิเศษ 1 ฮานอย แล้วก็ให้มา 3 8 เลขออก 8 3 ล่างของฮานอยปกติ เข้าตัวเน้นทั้ง 2 ฮานอยแล้วออกตัวกลับทั้ง 2 ฮานอยเลยล่างหมดทุกฮานอยเลยเนาะ วันนี้ค่ะให้มาใหม่แล้ว เป็นวิ่งลูดเด่นที่ 8 รอง 9 จับคู่ชุดเน้น 8 3 8 7 ชุดรอง 93 แล้วก็ 97 นะคะ เรามาต่อที่ของพี่พหัสนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางของพี่พหัสวันนี้วิ่งรูดเด่น 1 รอง 2 นั่นเอง จับคู่ชุดเน้น 18 19 ชุดรอง 28 และ 29 นะคะ ส่วนเมื่อวานทำผลงานจับคู่เข้า 2 ฮานอยเนาะ มาฮานอยพิเศษกับฮานอย VIP VIP เข้าตัวเน้น 21 ตรงๆ ข้างล่าง ส่วนฮานอยพิเศษมา 43 ตัวกลับข้างล่างเหมือนกัน วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดเด่น 1 รอง 2 จับคู่ชุดเน้น 18 19 ชุดรอง 28 และ 29 นะคะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ แคปหน้าจอ เอาตัวเลขแนวทางฮานอยรวมของเซียนอุดรแล้วก็ของพี่พหัสนะคะ วันนี้แม่น้องคำแพงก็ได้ทำหน้าที่นำเสนอแนวทางในคลิปนี้ให้กับ FC ทางช่องทั้งหมด 6 สำนักด้วยกันเนาะค่ะ ผู้ใดที่รอคอยแนวทางของตาปากน้ำโพเขาฝากมา หรือว่าหมอดูเลขเด็ดสุดใจพารวย พ่อเกลียง แล้วก็น้องเพชรนำโชคก็อาจจะเป็นคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องคำแพงทุกๆ คลิปทุกๆ แนวทางด้วยเด้อค่ะ ขอให้ทุกๆ คนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนาทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ